สำหรับสายแลนเองเนี่ยมันก็จะมีอยู่ คร่าวๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่า Cat 5 ก็คือ Cat 5 Cat 6 Cat 7 Cat 8 นะครับ คราวนี้ไอ้พวก Cat ต่างๆเนี่ยต่างกันยังไง สายแลนที่ออกแบบมาสำหรับวิ่งพันจริงๆเนี่ยก็คือจะเป็น Cat 6 ขึ้นไปนะครับ1,000 เมกะบิตนะหรือที่เขาเรียกว่าสายแลน1กิกะบิตอะสาย1กิกะบิตเลยที่เราได้ยินกันนะฮะก็คือเขาก็จะใช้สายแลนที่เรียกว่า Cat 6 นะครับ พอหลังจากนั้นเสร็จมันก็มี Advanced ขึ้นไปที่ว่าเรียกว่าวิ่งคือปัจจุบันเนี่ยระบบ network มันพัฒนาขึ้นไปถึงระดับ10กิกะบิตหรือ40กิกะบิตนะฮะเนี่ยฮะ หลังจากในภาพนะฮะถ้าคุณดูดีๆนะครับมันก็จะเห็นเป็นความอธิบายว่าสเปคว่าเนี่ย
โอเค ครับ ซูมเดี๋ยวนะครับ
Cat 5 เนี่ยวิ่งได้เนี่ยฮะ
ฮะ
Cat 5 วิ่งได้100เมกะบิต Cat 5e วิ่งได้ถึง1,000เมกะบิตแล้วก็ Cat 6 ได้ถึง1,000เมกะบิตแล้วก็มี Cat 6A ที่วิ่งได้ถึง10กิกะบิตแล้วก็เป็น
ครับ
Cat 7 10กิกะบิตนะครับแล้วก็ Cat 8 เนี่ยได้ถึง40กิกะบิตทีเดียว อยากให้ทุกท่านดูตรงนี้นะครับ
ขยายนิดหนึ่ง ครับ
ตามสเปคของเขาเนี่ยในตารางตัวเนี้ยมันจะมีบอกเลยว่าเนี่ยสายแต่ละประเภทเนี่ยสามารถวิ่งได้ความเร็วเท่าไหร่นะฮะนั่นแหละครับก็คือจะมี100เมกะบิต1,000เมกะบิต 1,000เมกะบิตแบบเท่าไหร่แต่คราวนี้ผมอยากให้ดูช่องที่2ช่องตารางตรงที่เขียนว่า
ครับ
frequency bandwidth นะครับ คือ
อือฮึ
ในสายแต่ละประเภทเนี่ยมันจะมีเขียนว่าถ้าอย่าง Cat 5 เนี่ยมันจะวิ่งได้แค่100เมกะเฮิรตซ์ ถ้าเกิดเป็น Cat 5e จะวิ่งได้155เมกะเฮิรตซ์ซึ่งมันวิ่งได้ที่ความเร็ว1,000เมกะบิตก็จริงนะครับแต่ว่ามันจะได้แค่ส่วนใหญ่ที่ลองกันนะถ้า
ครับ
ยาวๆเนี่ยมันจะได้แค่ half duplex เท่านั้นก็คือแบบส่งไปทีละขาแต่ถ้าเกิดพอเป็น Cat 6 สายที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยวิ่งได้ถึง250เมกะเฮิรตซ์นะครับมันก็จะเป็น
อืม
full duplex แล้วมันก็จะวิ่งสามารถไปกลับได้แล้วก็มาจนถึง Cat 6A เนี่ยสเปคสายเนี่ยรับได้ถึง500เมกะเฮิรตซ์ แล้วพอเป็น Cat 7 รับได้ถึง600เมกะเฮิรตซ์แล้วก็
อืม ครับ
Cat 8 เนี่ยได้ถึง 2,000 เมกะเฮิรตซ์ทีเดียวแต่คราวนี้มันก็จะ
โอ้โฮ <chuckles>
<laughs> 2,000 เมกะเฮิรตซ์นะแต่มีข้อแม้นะ
อะฮะ ครับ
เรื่องระยะทาง
อ๋อ
โดยฝรั่งเองเนี่ย
โอเค
เรื่องตารางต่อมาเขาจะบอกว่ามีเรื่องตารางเข้ามาฝรั่งเองเนี่ยเขาจะชอบพูดว่า เวลาเดินสายแลนน่ะห้ามเกิน100เมตรนะแต่จริงๆไอ้ 100เมตรดิมันมาจากยังไงมันมาจากคำว่า300
อืม
feet นั่นเองครับมาจาก300 feet ก็คือว่าสเปคเขาก็ฝรั่งมันเป็นฟุตมันก็จะกำหนดเป็น300
ครับ
feet เลยประมาณนี้ก็คือ300ฟุตก็ประมาณ100เมตรนะก็คือห้ามเดินเกินนี้ถ้าเดินเกินนี้เนี่ยไอไม่รับประกันแล้วว่าสัญญาณคุณจะ sync ได้เพราะว่าในลักษณะของการ physical สายแลนเนี่ยถ้าสายแลนดีเดินที่ตามสเปคเนี่ยหมายถึงว่าสายตามสเปคเขาเลยเดิน100เมตรมันจะ sync ได้ที่100เมตรแต่ในความเป็นจริงก็คือว่า พอมันเดินไกลๆถ้าสายคุณภาพไม่ดีเนี่ยไอการ sync ข้อมูลจาก100เมกะบิตเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงลดลงลดลงเหลือ50 60หรือจนถึงแบบ เหลือแค่10เมกก็มีถ้าเกิดใช้สายที่คุณภาพไม่ดีนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีผลค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันส่งเป็นเมกะเฮิรตซ์นะฮะ
ครับผม
คราวนี้เนี่ยสายแลนเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของลักษณะของสายแลนกันสายแลนเองเนี่ยก็จะมีเป็นถ้าดูดีมันจะมี SFTP UT มี STP มี UTP ไอ้ตรงนี้ต่างกันยังไง
อือฮึ
STP ก็คือเป็นสายที่มี shield ก็คือจะมีพวกฟอยล์อลูมิเนียมหุ้มรอบอะไรเงี้ยส่วน UTP ก็คือไม่มี
อ๋อ
shield ตรงนี้ไม่มี shield คราวนี้พอไม่มี shield ยังไงสัญญาณรบกวนก็เยอะครับ เพราะนั้นสายที่มี
อือฮึ
shield เนี่ยจะพูดง่ายๆคือจะปราศจากสัญญาณรบกวนและโดยมากจะเดินได้ไกลกว่าแล้วก็สามารถตอบสนองความถี่ได้ดีกว่าเช่นสมมุติว่าถ้าเป็น Cat 5เหมือนกันเนี่ย
ครับ
Cat 5เนี่ยของเดิมเขาระบุว่า100เมตรใช่ไหมแต่ถ้าสายมี shield เนี่ยมันอาจจะเดินได้เยอะกว่าเพราะว่า
ครับ
noise ในระบบมันน้อยกว่า
อืม
noise ในสายมันน้อยกว่าก็จะเดินได้เป็นสัก120เมตรเลยประมาณเนี้ย ครับ
ครับ
ในทางกลับกัน <laughs> ในทางกลับกัน ในทาง audiophile มันก็ มีผลเช่นกันสายที่ดีลองนึกดูว่าสายที่ดีสามารถตอบสนองความถี่อย่างเมกะเฮิรตซ์ได้สูงๆคุณภาพทองแดงที่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้การส่งสัญญาณ
อะฮะ ครับ
หรือ packet ที่ส่งไปถึงเครื่องแต่ละเครื่องเราเนี่ย มัน loss น้อยกว่าแล้วก็มีสัญญาณที่ถูกต้องมากกว่ามันก็เลยทำให้มีผลต่อเสียงนั่นเองครับเพราะนั้น
อ๋อโอเค
การเลือกสายแลนก็มีผลเพราะว่าสายแลนเนี่ย มันวิ่งเป็นเมกะเฮิรตซ์ไงฮะประมาณนั้นถ้าเกิดเราใช้สายที่คุณภาพไม่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้เมกะเฮิรตซ์มันตกแล้วก็มัน
อือฮึ ครับ
drop ไปนะครับประมาณนี้นะฮะ